สวัสดีครับทุกคน Q Like ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพหลโยธินฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการก่อสร้างอาคารแฝดสูง สามสิบหก ชั้น ซึ่งตอนนี้ด้านบนสุดก็เริ่มมีการมาเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ นั่นก็คือโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ ซึ่งโครงการนี้เองก็จะกำหนดแล้วเสร็จภายในปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ครับผมเองก็เลยเก็บภาพบรรยากาศจากหลายมุมมองให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนพหลโยธิน ด้านหน้าจุดนี้ถ้าตรงไปก็จะพบกับสถานี bts หมอชิต ส่วนขวามือจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของสวนจตุจักร สำหรับจุดหมายของเราในวันนี้ก็จะอยู่ด้านหลังของผมครับ ภายในกรอบสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ ด้านข้างกับคอนโดเดลาจตุจักรหมอชิต คือโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ ที่เป็นอาคารแฝดสูง สามสิบหก ชั้น ฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักร ก็คือด้านหน้าจุดนี้เลยครับ มองจากมุมนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนของคอนโดเดลาจตุจักรหมอชิตบังเอาไว้อยู่ ยังไงผมจะไปเก็บภาพจากใกล้ๆให้ทุกท่านได้ชมกัน สำหรับมุมมองจุดแรกของเราในวันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากด้านบนสกายวอล์ก มุมมองที่สองก็จะเป็นในส่วนของบริเวณซอยเฉยพ่วงด้านข้างของโครงการ มุมมองที่สามก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโครงการด้านหน้าของสวนจตุจักร และมุมมองสุดท้ายนะครับจะเป็นมุมมองภายในสวนจตุจักร เรียกได้ว่าได้ชมกันอย่างหลายมุมมองแน่นอนครับ สกายวอล์กด้านหน้าจุดนี้ก็จะตรงไปที่ในส่วนของโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ได้เลยนะครับในอนาคต แต่ตอนนี้จุดนั้นยังไม่สามารถเปิดให้บริการนะ เพราะว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้าง สำหรับตอนนี้ผมเองก็ต้องไปถึงด้านหน้าของคอนโดเดลาจตุจักรหมอชิตอยู่ครับ ในอนาคตเราก็ติดตามกันไปนะครับ ถ้าเปิดให้บริการถึงโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของทางเลื่อนอัตโนมัติที่ผมเพิ่งเดินไปเมื่อสักครู่ ก็มาสุดที่บริเวณด้านหน้าจุดนี้ครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นทางเดินปกตินะครับสำหรับบนสกายวอล์กในจุดนี้ และด้านจุดนี้จะเริ่มมองเห็นในส่วนของโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์นะ เท่าที่ผมสังเกตดูตัวอาคารด้านที่หันมาทางฝั่งของถนนพหลโยธิน ตอนนี้ก็มีการติดกระจกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในส่วนบริเวณด้านบนสุดตอนนี้ก็เริ่มมีการเชื่อมต่อกันแล้วนะ ระหว่างอาคาร เรียกได้ว่ามีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัดมากเลยครับสำหรับโครงการนี้ สกายวอล์กตอนนี้ก็เดินมาสุดได้ที่บริเวณด้านหน้าจุดนี้ครับ ด้านขวามือจุดนี้ก็จะลงมาที่ด้านหน้าของคอนโดเดลาจตุจักรหมอชิต ส่วนถ้าเดินตรงไปก็จะเข้ามาที่ด้านหน้าของโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเดินไปได้นะครับ เพราะอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ตอนนี้ผมก็ลงมาที่ด้านล่างริมถนนพหลโยธินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากจุดนี้จะเห็นในส่วนของตัวโครงการอย่างชัดเจนเลยนะ และหน้าจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Skywalk ที่ยกตัวข้ามแนวทางวิ่งของรถไฟฟ้า bts เข้ามาสู่ภายในโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ สำหรับโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์แห่งนี้เป็นอาคารแฝดสูง สามสิบหก ชั้น และชั้นใต้ดินจำนวน สาม ชั้น ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดประมาณ สิบเอ็ด ไร่ บนถนนพหลโยธินฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักร ภายในโครงการนะครับก็จะมีทั้งอาคารสำนักงาน พื้นที่ร้านค้าให้เช่า สถานศึกษา ภัตตาคาร และที่จอดรถ และยังมีสกายวอล์คที่เชื่อมไปยังสถานี bts หมอชิตได้ด้วยครับ โดยโครงการนี้นะครับมีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยมีเจ้าของโครงการก็คือบริษัทหมอชิตแลนด์จำกัด และโครงการเองนะครับก็ได้ทำพิธีลงเสาเข็มต้นแรกนะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแล้วครับ บริเวณรอบๆตัวโครงการในจุดนี้ก็จะมีตึกแถวค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โดยทางเดินในจุดนี้จะสามารถตรงไปทะลุที่ซอยเฉยพ่วงได้ครับ ทางเดินด้านหน้าในจุดนี้ก็จะมีในส่วนของหลังคากั้นเอาไว้นะครับ บริเวณด้านบนก็กันพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะตกลงมาที่บริเวณด้านล่างครับ ตอนนี้ผมก็เดินทะลุมาถึงซอยเฉยพ่วงแล้วครับ และหน้าจุดนี้ก็ตรงไปที่ฝั่งของถนนวิภาวดีรังสิต ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะตรงมาทางฝั่งของถนนพหลโยธินฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักร ถ้าเป็นช่วงเวลาที่มีคนเลิกงานภายในซอยเฉยพ่วงแห่งนี้ก็จะดูคึกคักมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็ออกจากซอยเฉยพ่วงกำลังจะข้ามมาที่ฝั่งด้านหน้าของสวนจตุจักรนะครับ ยังไงเรามาชมมุมมองจากฝั่งตรงข้ามจุดนี้กันดูบ้างครับ มองจากจุดนี้คอนโดเดอะไลน์จตุจักรหมอชิตกับโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ก็มีระยะห่างกันพอสมควรเลยครับ แต่ถ้ามองจากฝั่งของสถานี bts หมอชิตก็เหมือนตัวโครงการอยู่ใกล้กันมากนะ บริเวณชั้นด้านบนสุด จุดเชื่อมต่อระหว่างสองอาคาร จุดนี้ก็จะมีในส่วนของศูนย์กีฬา แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่บริเวณด้านบนด้วยครับ เท่าที่ดูตอนนี้ตัวโครงการก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดที่ตอนนี้ด้านบนสุดก็เชื่อมต่อกันแล้วครับ ระหว่างอาคารแฝดทั้งสองอาคาร ตามกำหนดการนะครับ จะมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมเองมีโอกาสก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งก็แล้วกันในโอกาสถัดไป ยังไงถ้าใครอยากให้ผมไปอัปเดตที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าก็จะสลับสลับกันไปนะ ยังไงตอนนี้เราเข้าไปชมมุมมองจากภายในสวนจตุจักรกันต่อเลยครับ มาชมกันดูนะครับว่าภายในมุมมองจุดนั้นจะมีความสวยงามขนาดไหนสำหรับโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ภายในมุมมองจากฝั่งของสวนจตุจักรครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาภายในสวนจตุจักรนะครับ จากจุดนี้มองมาที่ตัวโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ก็ดูสวยไปอีกแบบนึงเลยนะ สำหรับวันที่ผมได้ทำคลิปครั้งนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ สิบหก เมษายน หลังจากเทศกาลสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บางท่านก็อาจจะทำงานแล้วนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะยังหยุดนะ ยังไม่ได้เข้าทำงาน ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่กำลังเดินทางกลับมา ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็สวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังอีกครั้งนะ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q Like สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ